ข้าพเจ้านางสาวอัจฉรา หนูยศ ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา ดำรงตำแหน่งครูไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนปากคาดพิทยาคม อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาบึงกาฬ สอนในรายวิชาสุขศึกษา หน่วยการเรียนรู้เรื่อง การรู้ทันสื่อโฆษณา ขอนำเสนอ ที่มาและก็แรงบันดาลใจในการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้เรื่องการรู้เท่าทันสื่อโฆษณาดังนี้ ในปัจจุบันนะคะ ความเจริญก้าวหน้าของสื่อเทคโนโลยีได้เข้ามามีบทบาท ปัจจุบันความเจริญก้าวหน้าของเทคโนโลยีทำให้บุคคลสามารถเปิดรับความรู้ข่าวสารได้จากสื่อต่างๆ อย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นสื่อจากทางวิทยุโทรทัศน์ สื่อสิ่งพิมพ์ โดยเฉพาะอินเทอร์เน็ต ซึ่งเป็นสื่อที่สามารถเข้าถึงคนทั่วโลกได้ง่ายกว่าสื่ออื่นๆ และก็มีอิทธิพลต่อการเปลี่ยนแปลงความรู้ ความตระหนักรู้ และการปฏิบัติตนของประชาชนส่วนใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มวัยรุ่นนะคะ สื่อได้เข้ามามีบทบาทต่อพฤติกรรมการบริโภคของวัยรุ่นเป็นอย่างมาก จะเห็นได้จากที่ผู้ผลิตได้ใช้สื่อเป็นช่องทางในการโฆษณาผลิตภัณฑ์ต่างๆมากมาย รวมทั้งผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ทำให้พฤติกรรมการบริโภคของวัยรุ่นนั้นเปลี่ยนไปทั้งด้านความคิด ค่านิยม และพฤติกรรมการบริโภค การถูกชักจูงจึงเกิดขึ้นได้ง่ายนะคะ เพราะว่าการถูกชักจูงจึงเกิดได้ง่ายขึ้น ทำให้ขาดความรู้เท่าทัน และส่งส่งและส่งผลกระทบต่อสุขภาพในทุกด้านของวัยรุ่น ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพทางกาย สุขภาพทางจิตนะคะและจากการรายงานของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาพบว่าในปีงบประมาณในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีคดีโฆษมีคดีที่เกี่ยวกับโฆษณา จากการรายงานการตรวจจับคดีโฆษณาสรรพคุณเกินจริงของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาพบว่าในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีคดีโฆษณาที่เกี่ยวกับผลิตผลิตภัณฑ์สุขภาพและสถานประกอบการที่ผิดกฎหมายมากกว่า สองพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ คดี โดยมีคดีที่สำคัญ เช่น การลักลอบผลิตภัณฑ์ไส้ การลักลอบผลิตไส้กรอกใส่สารอันตราย การลักลอบนำเข้าและขายเครื่องสำอางปลอม รวมถึงแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ได้ทำการโฆษณาหลอกลวงผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆ ดังนั้นนะคะ สื่อโฆษณาจึงมีความสำคัญอย่างมากในการสร้างแรงจูงใจ สร้างความต้องการในการบริโภค กระตุ้นพฤติกรรมการซื้อสินค้า สร้างค่านิยมในการใช้สินค้าและบริการ ซึ่ง ในบางครั้งอาจไม่ได้มีความจำเป็น ถึงขนาดนั้น บางทีก็อาจจะเป็นการฟุ่มเฟือย และ ผู้ที่ซื้อก็อาจจะถูกเอารัดเอาเปรียบจากผู้ผลิตและจำหน่าย ดังนั้นนะคะ การรู้เท่าทันสื่อโฆษณาจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง เพราะจะทำให้เราสามารถป้องกันตนเองไม่ให้ตกเป็นเหยื่อ และถูกล่อลวงจากสื่อโฆษณาอวดอ้างเกินจริง และ วัยรุ่นเองนะคะ ก็เป็น เยาวชน ที่มีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศ เป็นวัยแห่งการเรียนรู้ ซึ่งการเรียนรู้ส่วนหนึ่งเกิดจากการรับประสบการณ์จากสิ่งแวดล้อมรอบตัว การเรียนรู้ที่ดีจะต้องมีรูปแบบและแหล่งเรียนรู้ที่จะพัฒนาความรู้ ความตระหนักรู้ และการปฏิบัติ โดยเริ่มจากครอบครัว สถาบันการศึกษา ซึ่งจะต้องจัดการศึกษาเพื่อมุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ บนพื้นฐานความเชื่อที่ว่า ทุกคนสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้เต็มศักยภาพ และในฐานะที่ดิฉันนะคะ เป็นครูผู้สอนในกลุ่มสาระ การเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา ซึ่งได้เห็นปัญหาและความสำคัญของเรื่องดังกล่าวนะคะ จึงได้นำเทคนิคการจัดการเรียนรู้ โดยใช้รูปแบบกรณีศึกษาหรือว่า case study นะคะ จึงได้นำเทคนิคการจัดการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบกรณีศึกษาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการจัดการเรียนการสอนนะคะ ซึ่งกรณีศึกษานั้นเป็นการใช้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริง หรือใกล้เคียงกับสถานการณ์จริงนะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องสมมุตินำมาเป็นตัวอย่างในการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนได้ฝึก ทักษะการคิดวิเคราะห์เนื้อหาในกรณีศึกษา เพื่อให้นักเรียนได้ เกิดการเรียนรู้มากที่สุดโดยมีขั้นตอนการจัดการเรียนรู้ดังนี้นะคะ หนึ่ง ครูผู้สอนจะกำหนดจุดมุ่งหมายการเรียนรู้ ซึ่ง เป็นจุดมุ่งหมายเชิงพฤติกรรม แบ่งออกแบ่งแบ่งตัวบ่งชี้ผลการเรียน แบ่งเป็นสามประเภทก็คือ พุทธิพิสัย ทักษะพิสัย พุทธิพิสัย ทักษะพิสัย และจิตพิสัยนะคะ เป็นจุดมุ่งหมายเชิงพฤติกรรมที่เน้นพฤติกรรมของนักเรียนที่เปลี่ยนแปลงเมื่อจบการเรียนในแต่ละครั้งนะคะ สอง ครูผู้สอนทำการกำหนดเนื้อหาสาระที่จะสอน โดยจัดเรียงเนื้อหาให้นักเรียนเห็นภาพเป็นองค์รวมทั้งหมดนะคะ สาม วางแผนการจัดการเรียนรู้ ซึ่งในแผนนี้ใช้รูปแบบการสอนก็คือเป็นรูปแบบกรณีศึกษา ก็คือใช้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงหรือใกล้เคียง หรืออาจเป็นเรื่องสมมุตินำมาเป็นตัวอย่างในการจัดการเรียนรู้เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกการคิดวิเคราะห์นะคะ สี่ กำหนดขั้นตอนและรายละเอียดของกิจกรรมการเรียน จัดเตรียมสื่อการสอนประเด็นที่ใช้ในการอภิปราย ปัญหาและอุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้นพร้อมทั้งเตรียมแนวทางแก้ไขปัญหานะคะ ห้า มอบหมายงานให้นักเรียนโดยให้นักเรียนช่วยกันระดมสมอง เพื่อระดมสมองศึกษาเนื้อหาเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพที่เกินจริง เพื่อเป็นฐานข้อมูลในการอภิปรายและวิเคราะห์กรณีศึกษานั้น หก กำหนดรูปแบบวิธีการประเมินผล โดยใช้วิธีการสังเกตการมีส่วนร่วมของนักเรียนและการนำเสนอผลงานเรื่องสื่อโฆษณาสุขภาพที่เกินจริงนั่นเอง และก็การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบกรณีศึกษานะคะ จะส่งเสริมการเรียนรู้เท่าทันสื่อ จะส่งเสริมการเรียนรู้ จะส่งเสริมการเรียนรู้ การรู้ทันสื่อโฆษณา พัฒนาสู่การเป็นผู้บริโภคที่ชาญฉลาดอย่างยั่งยืน ไม่ตกเป็นเหยื่อให้กับผู้ผลิต และวางรากฐานด้านสุขภาพให้เข้มแข็งเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อม ป้องกันปัญหาสุขภาพตั้งแต่แรกเริ่ม ให้นักเรียนสามารถเผชิญสถานการณ์ที่คุกคามสุขภาพได้ตลอดไป อันจะนำไปสู่การพัฒนาสุขภาพที่ยั่งยืน ตามเป้าหมายและสอดคล้องกับแนวคิดตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ว่าสุขภาพเป็นพื้นฐานของชุมชน